ดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมกราคม 2568 นะครับ มาดูกันว่ามกราคม 68 นี้ดวง ของชาวลัคนาราศีพิจิกนี้จะเป็นยังไง นะครับ ในต้นเดือนนะครับ เดือนเนี่ยก็ให้ระวังหน่อยในเรื่องการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เหตุของปัญหาคือตัวคุณเองมันมีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไปนะครับโดนตักโดนเตือน ก็ไม่ฟัง นะยังจะดื้อแบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งคือสาเหตุของปัญหาคือ คุณอาจจะโดนโยกย้ายตำแหน่งโดยไม่เป็นธรรม แบบนี้หรืออาจจะได้รับมอบหมายงานให้ทำเยอะเกินไป คุณเองก็เลยแบบ ฟิลขาดแบบนี้นะครับก็ให้สงบสติอารมณ์หน่อยนะช่วงต้นปีต้นเดือนนะครับ ชาวพิจิกนะ ช่วงต้นสัปดาห์แรก นะครับเดี๋ยวใจเย็นๆเนี่ยมันจะผ่านไปได้ นะมีที่เล็กๆอยากจะขายจะได้ขายนะครับเนี่ยการเงินเริ่มมาแล้ว หรือมีธุรกิจแถบชานเมือง อันนี้ก็จะดีนะครับทำธุรกิจอะไรตรงนั้นก็ได้ เก็บเกี่ยวเงินได้เลยนะครับตรงนี้นะ ก็เนี่ยจะมีโชคเข้ามาด้วย นะครับชาวพิจิกนะ ในเดือนมกราคม68นี่คือมีโชคอะถูกหวยได้ไปต่างประเทศหรืออยากจะมีลูกก็นี่แหละตั้งครรภ์ นะครับในเดือนมกรานี้มีข่าวดี นะครับก็ให้ระวังแค่ช่วง ต้นเดือนสัปดาห์แรกของเดือนนะครับให้ระงับอารมณ์ตัวเองให้อยู่นะครับเนี่ย อาจจะโดนคำใส่ร้ายคำครหานะแต่มันก็ผ่านไปได้นะเนี่ย มันเป็นเรื่อง เซอร์ไพรส์เรื่องที่ดีด้วยนะครับ โดนให้ร้ายโดนนินทาหรือเรารออะไรอยู่รอประกาศผลสอบ รอ อนุมัติวงเงิน ไปกู้อะไรเนี่ย สินเชื่อให้ผ่านนะครับ ความจริงปรากฏ โดนใส่ร้ายอยู่ใส่ความ ความจริงปรากฏคือเราไม่ได้เป็นคนทำผิดแบบนี้นะครับ การงาน มั่นคงเลยนะครับได้ทำงาน ตำแหน่งเพิ่ม มาโดนอัปเกรดขึ้นนะครับหรือ อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวนะก็เริ่มทำได้เจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอันนี้คือจะดีมากๆนะครับ มันดีตอนไหนล่ะตั้งแต่กลางเดือนมกราไป ตอนนี้นะครับปัญหาต่างๆที่มันมีต้นเดือนเนี่ยก็ไม่ต้องไปใส่ใจ นะครับเพราะดวงคุณมันดีแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับมี เรื่องมีราวอะไรก็คือปล่อยมันไปอย่างนั้นนะครับไม่ต้องไปปะทะเราจะเสียเปรียบ เพราะว่าเราเป็นผู้น้อย อะไรที่มันเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะครับแค่อาทิตย์เดียวอาทิตย์แรกของเดือนเท่านั้นนะครับแล้วทุกอย่างมันจะดำเนินการไปได้ดีเอง นะครับก็ยินดีด้วยนะครับชาวลัคนาพิจิกนะ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ